พายุมาอีกแล้วครับผม มาในรอบดึกนะครับ ไฟดับหมดเลยนะครับ ที่แสว่งสว่างอยู่ก็คือไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ลมอย่างแรงนะครับข้างนอก พายุพัดอย่างแรงครับผม พายุพัดแรงมากเลยครับ ตอนนี้ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงมากเลยครับ โอ้โห ลมแรงมากเลยครับผม โอ้ ลมแรงมากเลย ลมแรงมาก โอ้ ลมแรงจริงๆ โอ้ โอ้ ลมแรงจริงๆ หวังว่าเสาไฟฟ้าคงจะไม่หักไม่ล้มนะ อย่ามาทางนี้เลย ลมเอ้ย ไปทางอื่นเถอะ ขึ้นภูเขานู่น ในที่ไม่มีคนอยู่นู่น ลมแรงมากเลยครับท่านผู้ชม